เจาะลึกนิสัยพื้นฐาน เรื่องเด่น ความสำเร็จสำหรับคนเกิดวันที่ 16 ปฐมบทแห่งความขัดแย้งที่งดงาม ภายใต้อิทธิพลของเลข 16 ในจักรวาลแห่งตัวเลขและดวงดาว วันที่กำเนิดมิใช่เพียงตัวเลขบนปฏิทิน แต่เป็นรหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณ ที่กำหนดวิถีแห่งตัวตน การงาน การเงิน และความรักสำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันที่ 16 ท่านคือผู้ครอบครองรหัสลับแห่งความขัดแย้งที่ทรงพลังที่สุดชุดหนึ่ง ในทางเลขศาสตร์สากล และโหราศาสตร์ไทย เมื่อพิจารณาองค์ประกอบของตัวเลข 16 เราจะพบการปะทะสังสรรค์ของพลังงานสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เลข 1 The Sun เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์ สัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำ อัตตา ความเชื่อมั่นในตนเอง และพลังแห่งการริเริ่มสร้างสรรค์ เปรียบเสมือนเปลวไฟที่โชติช่วง ร้อนแรง และต้องการเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ในขณะที่เลข 6 The Venus เป็นตัวแทนของดาวศุกร์ เทพีแห่งความรัก ศิลปะ ความงาม สุนทรียภาพ และกิเลสสมบัติ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ฉ่ำเย็นและอ่อนหวาน เมื่อไฟ 1 มาเจอกับน้ำ 6 ย่อมเกิดไอน้ำแห่งความพลุ่งพล่านทางอารมณ์ แต่ทว่าผลลัพธ์ทางเลขศาสตร์ของ1บวก6คือ 7 หรือดาวเสาร์ เทพเจ้าแห่งกาลเวลา ความทุกข์ระทม ความอดทน และภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชะตาชีวิตของคนเกิดวันที่ 16 แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยสุขบนกองเงินกองทองเพียงอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อสร้างและแบกรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้บุคลิกที่ดูเหมือนจะมีความสุข รักสวยรักงาม เลข 6 กลับซ่อนความเคร่งขรึม และความรับผิดชอบเยี่ยงขุนพลเลข 7 เอาไว้ภายใน รายงานฉบับนี้จะทำหน้าที่เป็นแผนที่ชีวิตที่ละเอียดที่สุด โดยสังเคราะห์ข้อมูลจากหลักโหราศาสตร์ จิตวิทยา และสถิติพยากรณ์ เพื่อถอดรหัสตัวตนที่แท้จริง พร้อมแนวทางในการบริหารจัดการชีวิต ให้สอดคล้องกับกระแสกรรม และดวงดาว เพื่อนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและถาวร บทที่ 1 วิพากษ์สัญชาตญาณและตัวตน Comprehensive Personality Analysis การทำความเข้าใจนิสัยของผู้เกิดวันที่ 16 ต้องมองผ่านเลนส์หลายชั้น เพราะสิ่งที่ท่านแสดงออกกับสิ่งที่เป็นอยู่ภายในนั้น มักจะเป็นคนละเรื่องกัน เปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่มีส่วนยอดโผล่พ้นน้ำเพียงเล็กน้อย แต่รากฐานมหึมาซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ 1.1 ภาพลักษณ์ภายนอกและนิสัยพื้นฐาน The Persona ในสายตาของคนรอบข้างและสังคมภายนอก ท่านมักถูกมองว่าเป็นบุคคลที่มีความจริงจัง และน่าเกรงขาม ท่านมีบุคลิกของผู้ใหญ่เกินตัว มักเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง มักจะวิ่งเข้าหาท่านเมื่อเกิดปัญหา เพราะท่านมีรังสีของความพึ่งพาได้แผ่ออกมา นักสู้ผู้กล้าได้กล้าเสีย The Risk Taker แม้ภายนอกจะดูนิ่งสงบ แต่เนื้อแท้แล้วท่านเป็นคนใจนักเลง กล้าตัดสินใจ และชอบความท้าทาย หากท่านมั่นใจในสิ่งใดแล้ว ท่านพร้อมที่จะเสี่ยงโดยไม่ลังเล ซึ่งเป็นอิทธิพลจากเลขหนึ่งที่มีความเป็นผู้นำและไม่ยอมก้มหัวให้ใคร จิตวิญญาณแห่งผู้ให้ The Altruist พื้นฐานจิตใจของท่านเป็นคนใจดีมาก มีความเมตตาอารีสูง ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่หวังผลตอบแทน ความใจดีนี่เองที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้เข้าหา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ท่านต้องแบกภาระของคนอื่นจนหลังแอ่น 1.2 นิสัยลึกๆที่แอบแฝงซ่อนเร้น The Hidden Self เมื่อเจาะลึกลงไปในจิตใต้สำนึก นิสัยที่แท้จริงของคนเกิดวันที่ 16 มีความซับซ้อนและขัดแย้งในตัวเองสูง ซึ่งคนทั่วไปอาจมองไม่เห็น ความคือระแวงและสัญชาตญาณนักจับผิด The Skeptic Detective ภายใต้รอยยิ้มและการช่วยเหลือ ท่านเป็นคนที่มีเรดาร์ตรวจจับคำโกหกที่แม่นยำมาก ท่านเกลียดการหลอกลวงเป็นที่สุด และมักจะทดสอบใจคนอื่นอยู่เงียบๆ หากใครทรยศความไว้วางใจของท่านเพียงครั้งเดียว ท่านพร้อมที่จะตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตทันที โดยไม่มีการเจรจา มุมหลุดโลกที่โลกไม่รู้ The Secret Goofiness นี่คือลับสุดยอดของคนเกิดวันที่ 16 น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ภายใต้มาดขรึม ท่านมีมุมที่ติ๊งต๊อง ขี้เล่น และทำตัวเหมือนเด็กๆ Childlike มุมนี้จะถูกปลดปล่อยออกมาเฉพาะเมื่ออยู่กับคนรัก หรือเพื่อนสนิทที่ท่านไว้วางใจอย่างที่สุด เป็นนกลไกการระบายความเครียดจากภาระหน้าที่ที่แบกรับไว้ นักคิดผู้วิตกกังวล The Chronic Overthinker อิทธิพลของเลข 7 ทำให้ท่านเป็นคนคิดมาก คิดลึก และคิดเผื่อเหตุการณ์ร้ายๆล่วงหน้าเสมอ Worst Case Scenario Planner การที่คนรักตอบแชทช้า หรือสถานการณ์เงียบผิดปกติ จะทำให้สมองของท่านจินตนาการไปไกลถึงความผิดพลาด หรือหายนะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ทางใจ อัตตาและความดื้อรั้น stubbornness ท่านมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูงมาก อีโก้ ยากที่จะเปลี่ยนใจหากได้ตัดสินใจไปแล้ว และมักจะมีวิธีการจัดการสิ่งต่างๆ ในแบบของตัวเอง ซึ่งบางครั้งคนรอบข้างอาจมองว่าเป็นความเผด็จการ 1.4 จุดเด่นและข้อดี Key Strength ความอดทนเป็นเลิศ Resilience ท่านมีความสามารถในการทนทานต่อแรงกดดัน และความยากลำบากได้ดีกว่าคนเกิดวันอื่น อุปสรรคคือยาชูกำลังสำหรับท่าน สติปัญญาและการวางแผน strategic mind ท่านเป็นนักวางแผนที่รอบคอบ ไม่ทำอะไรโดยไร้ทิศทาง มีความละเอียดถี่ถ้วนในการทำงาน ความจริงใจ sincerity ความตรงไปตรงมาของท่านคือคุณค่าที่หายาก ท่านรักใครรักจริง และเป็นมิตรแท้ที่พร้อมจะปกป้องเพื่อนฝูง ด้านจุดอ่อนและสิ่งที่ควรปรับปรุง weaknesses and improvements ความหวังดีที่มากเกินพอดี ความชอบช่วยเหลือของท่าน บางครั้งกลายเป็นการก้าวก่าย หรือจุ้นจ้านในชีวิตผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวคำแนะนำคือ ควรเว้นระยะห่าง และยื่นมือเข้าไปช่วยเฉพาะเมื่อได้รับการร้องขอ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความเครียดสะสม การเก็บทุกรายละเอียดมาคิดทำให้ท่านหาความสุขได้ยากคำแนะนำคือ ฝึกการปล่อยวางและทำสมาธิ เพื่อลดการทำงานของสมองที่ตึงเครียดเกินไป กำแพงมนุษยสัมพันธ์ การเข้าถึงยากและเลือกคบคนทำให้ท่านเสียโอกาสทางสังคม คำแนะนำคือ ควรเปิดใจยิ้มแย้มและผ่อนคลายท่าทีลงเมื่อพบปะผู้คนใหม่ ๆ บทที่ 2 ยุทธศาสตร์การงานและความสำเร็จ Career Strategy and Success เส้นทางอาชีพของผู้ที่เกิดวันที่ 16 ถูกกำหนดด้วยดาวเสาร์ซึ่งหมายถึงความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ท่านไม่ใช่คนที่ตื่นมาแล้วรวยทันที แต่ต้องผ่านการสร้างรากฐานที่มั่นคง 2.1 รูปแบบการทำงานที่เหมาะสม Work Style ท่านเป็นคนทำงานที่มีมาตรฐานสูง Perfectionist และต้องการความสมบูรณ์แบบ ไม่ชอบการทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม แต่ชอบงานที่มีเป้าหมายชัดเจนและท้าทายความสามารถ ท่านเหมาะกับการเป็นผู้นำ หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากกว่าการเป็นลูกน้องที่ต้องทำตามคำสั่งจุกจิก 2.2 กลุ่มอาชีพที่ถูกโฉลก และงานที่ถนัด Suitable Professions จากการวิเคราะห์ธาตุและดวงดาว อาชีพที่เหมาะสมที่สุดแบ่งออกเป็นกลุ่มดังนี้ กลุ่มนักวางแผนและโครงสร้าง สถาปนิก วิศวกร นักวางแผนเมือง ผู้รับเหมาก่อสร้าง อิทธิพลของธาตุดินและเลข 7ทำให้ถนัดงานที่ต้องสร้างความมั่นคงถาวรและโครงสร้างที่แข็งแรง กลุ่มวิชาการและกฎหมาย นักกฎหมาย ผู้พิพากษา นักวิจัย ครูอาจารย์ นักวิชาการ ต้องใช้ตรรกะ เหตุผล และความยุติธรรม ซึ่งสอดคล้องกับความละเอียดถี่ถ้วนและเกลียดการโกหก กลุ่มงานช่วยเหลือและบำบัด แพทย์ นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ NGO ตอบสนองต่อนิสัยลึกๆที่ชอบช่วยเหลือ และเป็นผู้ให้แก่สังคม กลุ่มศิลปะและความงาม มัณฑนากร กราฟิกดีไซน์ ธุรกิจแฟชั่น ธุรกิจเครื่องสำอาง อิทธิพลของเลข 6 ดาวศุกร์ทำให้มีรสนิยมดี รักสวยรักงาม และมีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงพาณิชย์ กลุ่มเทคโนโลยีและข้อมูล โปรแกรมเมอร์ แฮกเกอร์ cyber security นักวิเคราะห์ข้อมูล งานไอที งานที่ต้องใช้สมาธิสูงและการเจาะลึกในรายละเอียดที่คนอื่นมองไม่ข้าม 2.3 งานประจำ vs งานเสริม โมเดลเพื่อความมั่นคง งานประจำ primary job ควรเลือกองค์กรที่มีความมั่นคงสูง เช่น ราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรระหว่างประเทศ เพราะท่านต้องการความปลอดภัยในชีวิต และการยอมรับทางสังคม ตำแหน่งที่เหมาะสมคือ ฝ่ายวางแผน ฝ่ายตรวจสอบ หรือฝ่ายกฎหมาย งานเสริม Side Hustle ท่านมีดวงจับที่ดินแล้วรวย งานเสริมที่แนะนำเป็นอย่างยิ่งคือ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือนักลงทุนอสังหา เช่น ซื้อมาขายไป หรือปล่อยเช่า เพราะเลข 16 สัมพันธ์กับทรัพย์ในดิน นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยงาม หรืออาหารเพื่อสุขภาพ ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการสร้างรายได้กระเป๋าที่ 2 2.4 วิธีการปรับเสริมดวงด้านการงาน Career Enhancement การจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน ทิศมังกร ซ้ายมือ วางไผ่กวนอิม หรือต้นไม้มงคลใบเขียว เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต ตำแหน่งด้านหน้า ควรโล่ง โปร่ง ห้ามมีกองเอกสารรก เพื่อเปิดทางให้พลังงานไหลเวียน และลดความขัดแย้ง วัตถุมงคล ตั้งรูปปั้นเต่ามังกร หรือพญาครุฑเพื่อเสริมบารมีและช่วยแบกรับภาระหนักให้เบาลง บุคลิกภาพและการวางตัว พยายามยิ้มแย้มให้มากขึ้น ใช้เครื่องประดับสีชมพู หรือทอง เพื่อลดความดุดัน และเพิ่มเมตตามหานิยมในการเจรจา การทำบุญเสริมงาน ถวายสังฆทานด้วยแสงสว่าง เช่น หลอดไฟ เทียน น้ำมันตะเกียง เพื่อให้เกิดปัญญาในการแก้ปัญหา และบริจาคหนังสือหรือสื่อการเรียนการสอน เพื่อเสริมบารมีด้านวิชาการ บทที่ 3 สถาปัตยกรรมทางการเงินและความมั่งคั่ง Financial Architecture ดวงการเงินของผู้เกิดวันที่ 16 จัดอยู่ในเกณฑ์มั่งคั่งแบบสะสม Accumulated Wealth ท่านไม่ได้รวยจากการเสี่ยงดวงแบบหวือหวาเพียงอย่างเดียว แต่รวยจากการบริหารจัดการ และการอดทนรอคอยผลตอบแทน 3.1 นิสัยการเงินและการใช้จ่าย Financial Habits ท่านเป็นคนที่มีวินัยทางการเงินดีเยี่ยมในภาพรวม มีลักษณะคิดก่อนควัก ท่านมักจะคำนวณความคุ้มค่าอย่างละเอียดก่อนซื้อสินค้า อย่างไรก็ตาม ท่านมีจุดอ่อนคือ บทจะจ่ายก็จ่ายไม่อั้นกับสิ่งที่ท่านหลงไหล หรือ passion หรือเพื่อรักษาหน้าตาทางสังคม รวมถึงการช่วยเหลือคนที่ท่านรักจนตัวเองเดือดร้อน ความมั่นคง ท่านมีแนวโน้มที่จะมีทรัพย์สินมั่นคงในบั้นปลายชีวิต เพราะท่านให้ความสำคัญกับการสร้างหลักประกันมากกว่าความสุขชั่วคราว 3.2 การลงทุนที่เหมาะสม Investment Portfolio เนื่องจากท่านเป็นคนธาตุดินแข็ง และมีดาวเสาร์คุ้มครอง การลงทุนที่ถูกโฉลกต้องเน้นความจับต้องได้ tangible assets และระยะยาว long term อสังหาริมทรัพย์ real estate นี่คือหัวใจสำคัญของความมั่งคั่งสำหรับคนวันที่ 16 การครอบครองที่ดิน บ้าน หรืออาคารพาณิชย์ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง และราคามักจะพุ่งสูงขึ้นเมื่ออยู่ในมือท่าน ทองคำ Gold การสะสมทองคำแท่งเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีที่ดี เพราะมีความมั่นคงสูง และชนะเงินเฟ้อได้ในระยะยาว สินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำ พันธบัตรรัฐบาล สลากออมสิน หรือประกันชีวิตแบบสะสมทับ เหมาะสำหรับเป็นฐานพีระมิดทางการเงินของท่าน 3.3 เกณฑ์การเสี่ยงโชคและลาภลอย Luck and Lottery แม้พื้นดวงจะเน้นการลงแรง แต่ท่านก็มีเกณฑ์โชคลาภแทรกเข้ามาเป็นระยะ โดยมักเป็นทุกขลาภ คือได้มาแล้วมีเรื่องเสียไป หรือต้องเจ็บตัวก่อนถึงจะได้ จังหวะเวลา วันที่ 1 และ 16 ของเดือน หรือวันหวยออก เป็นช่วงที่พลังงานดาวเปิด แหล่งที่มาของโชค เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ หรือเลขจากผู้หญิง หรือเด็ก เลขมงคลนำโชค 4 5 6 14 15 16 19 เลข 16 เองถือเป็นเลขที่มีพลังลึกลับแฝงอยู่ 3.4 วิธีการปรับเสริมดวงด้านการเงิน Financial Enhancement กระเป๋าสตางค์ควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่สภาพดี ไม่ขาดลุ่ย และควรจัดเรียงธนบัตรให้เป็นระเบียบ หันหัวไปทางเดียวกัน การใส่เงินขวัญถุงที่ลงท้ายด้วยเลข 16 หรือ 6 จะช่วยดึงดูดทรัพย์ วัตถุมงคลเรียกทรัพย์ พกพยาต่อเงินต่อทอง หรือกังหันนำโชคติดตัว การบูชาพระแม่ลักษมี หรือพระศิวลี จะช่วยเปิดทางให้กระแสเงินไหลมาเทมาคล่องตัวขึ้น การทำบุญแก้เคล็ด หากรู้สึกว่าเก็บเงินไม่อยู่ ให้หมั่นทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์หรือบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาล และมูลนิธิเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต เช่น ลงศพ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการสูญเสีย และโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาเบียดเบียนทรัพย์สินของท่าน บทที่ 5 ความรักและความสัมพันธ์ เรื่องความรักคือบททดสอบที่ยากที่สุดสำหรับผู้เกิดวันที่ 16 ตามตำราเลขศาสตร์ระบุว่า เลข 16 มักให้ผลในทางลบเรื่องคู่ครอง โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่อาจต้องเผชิญกับความผิดหวัง การเป็นม่าย หรือรักซ้อน แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาส หากท่านเข้าใจธรรมชาติ และเลือกคู่ให้ถูกโฉลกเสีย 4.1 ธรรมชาติความรักของคนวันที่ 16 ความรักที่เร่าร้อนและหวงแหน ท่านเป็นคนที่มีพลังทางเพศ และเสน่ห์ดึงดูดสูง High Sex Appeal รักแรง เกลียดแรง และมีความขี้หึงหวงรุนแรง Possessive ท่านต้องการเป็นเจ้าของคนรักทั้งตัวและหัวใจ ความคาดหวังสูง ท่านมักวาดภาพคนรักในอุดมคติไว้สูงมาก ทั้งรูปร่างหน้าตาและฐานะ จึงทำให้กว่าจะตกลงปลงใจกับใคร ต้องใช้เวลานาน 4.2 สำหรับคนมีคู่ การประคับประคองและแก้ไข ปัญหาที่พบบ่อย ความขี้ระแวงและการจับผิดของท่าน มักทำให้บรรยากาศในบ้านตึงเครียด การทำตัวเป็นพ่อหรือแม่ที่คอยบ่นจู้จี้จุกจิกด้วยความหวังดี อาจทำให้คนรักรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกจำกัดอิสรภาพ คำแนะนำ ลดความสมบูรณ์แบบลง lower perfectionism ให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกัน หยุดพฤติกรรมเช็คโทรศัพท์ หรือจับผิด และเรียนรู้ที่จะสื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แทนการประชดประชัน 4.3 สำหรับคนโสด ลักษณะเนื้อคู่ที่แท้จริง เพื่อแก้เคล็ดดวงความรักที่มักมีอุปสรรค เนื้อคู่ที่เหมาะสมกับคนเกิดวันที่ 16 ควรมีลักษณะดังนี้ ชาวต่างชาติ foreigner การมีคู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องความขัดแย้งได้ดีมาก เพราะระยะทางและวัฒนธรรมที่แตกต่าง จะช่วยลดแรงปะทะของดวงดาว ความต่างวัย age gap คู่ครองควรมีอายุมากหรือน้อยกว่าท่านหลายปี เช่น ห่างกัน 5-10 ปีขึ้นไป เพื่อให้เกิดความเกรงใจและการดูแลซึ่งกันและกัน พ่อม่ายหรือแม่ม่าย divorced การเลือกคนที่มีตำหนิหรือเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องการเลิกราได้ เพราะถือว่าเขาได้ผ่านเคราะห์กรรมนั้นมาแล้ว ลักษณะทางกายภาพ มักจะเป็นคนรูปร่างสูง โปร่ง ผิวพรรณดี และมีดวงตาที่สวยงามน่าดึงดูด คู่บุญ soulmate มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่เข้ามาเกื้อหนุนเรื่องการงานและการเงิน เป็นคู่คิดที่ช่วยกันสร้างฐานะ มากกว่าคู่หวานแหววที่ไร้สาระ 4.4 พิธีกรรมแก้กรรมความรัก Love Karma Remedy สำหรับผู้ที่ประสบปัญหารักซ้อน รักสามเศร้า หรือผิดหวังซ้ำซาก แนะนำให้ทำพิธีดังนี้ ถอนคำสาบาน จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง นอกชายคาบ้าน พร้อมดอกบัวขาว เพื่อขอขมากรรม และถอนคำสาบานเรื่องความรักในอดีตชาติ ที่อาจผูกมัดท่านกับวิบากกรรม ทำบุญกับของคู่ ถวายของที่เป็นคู่แก่วัด เช่น แจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ เพื่อเสริมเคล็ดให้ชีวิตคู่สมบูรณ์ ปลูกต้นรัก ให้ปลูกต้นรักในบริเวณวัด ห้ามปลูกในบ้าน เพื่อเป็นการฝากความรักให้ศาสนาดูแล บทที่ 5 สุขภาพและการดูแลกายสังขาร สุขภาพของคนเกิดวันที่ 16 มักสัมพันธ์กับธาตุดินและไฟ รวมทั้งอิทธิพลของความเครียดสะสม 5.1 จุดอ่อนทางร่างกายและโรคที่ต้องระวัง โรคจากความเครียด stress related disorders ไมเกรน นอนไม่หลับ และโรคกระเพาะอาหาร เป็นอาการที่พบบ่อยที่สุด เนื่องจากการใช้ความคิดมากเกินไป ระบบโครงสร้างและกระดูก musculoskeletal system อาการปวดหลัง ปวดคอ บ่า ไหล่ ออฟฟิศซินโดรม ข้อเสื่อม และกระดูกทับเส้นประสาท มักเกิดจากการทำงานหนักและแบกภาระ ระบบทางเดินอาหารและขับถ่าย ท้องผูก ริดสีดวงทวาร และกรดไหลย้อน เป็นผลจากธาตุไฟและดินที่แปรปรวน โรคเรื้อรัง หากปล่อยตัวให้อ้วน ต้องระวังโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ซึ่งเป็นโรคของธาตุดิน การดูแลตัวเองและโภชนาการ Wellness Guide การจัดการความเครียด สิ่งสำคัญที่สุดคือการพักสมอง ท่านควรหากิจกรรมที่ช่วยหยุดความคิด เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือการปลูกต้นไม้ เพื่อดึงพลังงานลงสู่ดิน grounding โภชนาการ เน้นอาหารที่มีรสจืด เย็น และขมเล็กน้อยเพื่อดับพิษไฟในตัว เช่น แตงกวา บวบ ตำลึง โภชนาการ เน้นอาหารที่มีรสจืด เย็น และขมเล็กน้อย เพื่อดับพิษไฟในตัว เช่น แตงกวา บวบ ตำลึง น้ำใบบัวบก ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ของมัน และของทอด ที่จะไปกระตุ้นธาตุไฟ และทำให้ท้องผูก การออกกำลังกาย แนะนำการออกกำลังกายที่ไม่กระแทกกระทั้นมากนัก แต่เน้นความสม่ำเสมอ เช่น การเดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และช่วยระบบขับถ่าย บทที่ 6 ศาสตร์แห่งการแก้ไขดวงชะตา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Destiny Correction and Enhancement เพื่อให้ชีวิตของผู้ที่เกิดวันที่ 16 ก้าวข้ามอุปสรรคจากเลข 7 ดาวเสาร์และดึงศักยภาพของเลข 1 และ 6 ออกมาใช้อย่างเต็มที่ ขอแนะนำแนวทางการมูเตลู มูเตลูดังนี้ 6.1 วัตถุมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมี พระพุทธรูปปางนาคปรก แม้ท่านจะไม่ได้เกิดวันเสาร์ แต่พลังของเลข 7 1บวก6สัมพันธ์โดยตรงกับพระปางนาคปรก การบูชาพระปางนี้จะช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัย ปัดเป่าอุปสรรค และนำความร่มเย็นมาสู่ชีวิต คาถาบูชา ยะโตหังภัคคินี อริยายะ ชาติยา สวด10 จบ เทพเจ้าผู้คุ้มครอง พระยาครุฑเสริมอำนาจบารมี ล้างอาถรรพ์และช่วยเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท้าวเวสสุวรรณ ป้องกันภูตผีปีศาจและเสริมโชคลาภทางการเงิน พระแม่ธรณีบีบมวยผม เนื่องจากเลข 16 สัมพันธ์กับธาตุดิน การบูชาพระแม่ธรณีจะช่วยให้ท่านมีความมั่นคงในหลักทรัพย์ และที่ดินทำกิน อัญมณีและสีมงคล อัญมณี ไพลิน หรือนิล ออนิกซ์ เพื่อเสริมความหนักแน่นเยือกเย็น และเพทาย เซอร์คอน เพื่อเสริมบารมี สีมงคล สีชมพู เสริมความรักและการเงิน สีส้ม ทอง เสริมอำนาจ สีน้ำเงิน ฟ้า เสริมผู้ใหญ่เมตตา 6.2 พิธีกรรมจุดธูป 16 ดอก พลิกชีวิต นี่คือพิธีกรรมที่ทรงพลังที่สุดสำหรับคนเกิดวันที่ 16 โดยเฉพาะ เมื่อรู้สึกว่าดวงตก หรือชีวิตติดขัด ขั้นตอน เตรียมธูป 16 ดอก เลขโสฬสมงคล ดอกไม้หนึ่งคู่ และเงินบาท 9 เหรียญ สถานที่ กลางแจ้ง นอกชายคาบ้าน ให้เห็นท้องฟ้า วิธีการ จุดธูป 16 ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร เทพยดาฟ้าดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ขอเปิดทางให้ชีวิตราบรื่น จากนั้นปักธูปลงดิน ห้ามปักในกระถาง แล้วนำเงินไปทำบุญหรือฝังดิน 6.3 การทำบุญเสริมชะตาประจำปี บริจาคโลงศพและผ้าห่อศพ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องความตายและความสูญเสีย ให้เปลี่ยนจากเรื่องร้ายกลายเป็นดี เติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเสริมปัญญาและแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ท่านมองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจน ปล่อยสัตว์ โดยเฉพาะการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยปลาหน้าเขียง จะช่วยเสริมอายุขัยและสุขภาพ บทส่งท้าย ผู้ที่เกิดวันที่ 16 เปรียบเสมือนเพชรที่ต้องผ่านการเจียระไนด้วยกาลเวลาและความอดทน ชีวิตของท่านอาจมิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่เริ่มต้น แต่ด้วยความแข็งแกร่งของดวงจิต เลข 1 ความเฉลียวฉลาด เลข 6 และความทรหดอดทน เลข 7 จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และถาวร ขอเพียงท่านรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเปิดใจให้กับความรักและความเมตตา ชีวิตของท่านจะสมบูรณ์แบบทั้งทางโลกและทางธรรม ชะตากรรมเป็นเพียงไพ่ในมือ แต่วิธีการเล่นไพ่นั้นอยู่ที่ตัวท่านเอง